สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณ วันนี้นำเสนอเรื่องเล่า คู่รักข้ามภพข้ามชาติ คู่รักพญานาค ในนาคภพหนึ่งมีพญานาค ชายหญิงคู่หนึ่ง รักกันมาก และต่างสาบทสาบานกันว่า จะเป็นคู่รักกันทุกภพทุกชาติ ด้วยความรักและความเมตตา ที่มั่นคงต่อกัน ในส่วนฝ่ายหญิงขอเรียกว่านาคี นาคีผู้นี้มีใจใฝ่ธรรมะ พร้อมกับการบำเพ็ญธรรมในภพของพญานาค ซึ่งฝ่ายชายขอเรียกว่านาคาผู้นั้นไม่ได้มีใจใฝ่ธรรมะแต่อย่างใด เขากลับหลงมัวเมาในลาภยศชื่อเสียง ในสิ่งมัวเมาที่มีอยู่ในโลกของพญานาค แต่ถึงอย่างไรนาคาผู้นี้ก็รักนาคีผู้เป็นภรรยาของตัวเองมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง อายุไขใกล้จะหมดลง นาคีนั้นเกิดสำนึกได้ว่าตนเองอยากหนีไปเกิดเพื่อเป็นมนุษย์ เพื่อบำเพ็ญธรรมอย่างแท้จริง ให้บรรลุในสิ่งที่ตนต้องการ จึงหนีมาเกิดเป็นมนุษย์ โดยที่ฝ่ายชายนาคานั้นยังไม่สิ้นอายุไข แต่ก็เสียใจมากที่นาคีผู้นี้ได้หนีเขาไป ในหลายๆชาติภพต่อมา นาคีก็ยังคงวนเวียนอยู่กับการเกิดเป็นมนุษย์ และในที่สุดในชาติภพหนึ่ง นาคาก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ทั้งสองมีโอกาสที่จะได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง โดยในชาติภพนี้ นางนาคีมีคู่บุญของตน ซึ่งไม่ใช่พญานาคตนนั้น ในช่วงวัยกลางคน เขาทั้งคู่ได้พบกัน โดยฝ่ายของนาคีนั้นได้มีครอบครัวอยู่แล้ว มีบุตรและมีสามี เธอได้ฝันก่อนหน้าที่จะพบนาคาว่าสร้อยคอของเธอนั้นขาดจากกัน โดยที่สร้อยคอนั้นก็หมายถึงครอบครัวของเธอที่แตกร้าว หรือว่าอาจจะหมายถึงการแตกแยกของครอบครัวของเธอ เธอรู้สึกใจคอไม่ดี ในขณะที่เป็นมนุษย์ในชาติภพนี้ เธอก็เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมในคราบของฆราวาส มีจิตใจที่ใฝ่ในทิศทางที่ดี และชีวิตเจริญรุ่งเรือง หากแต่ว่าช่วงหลังนี้ทะเลาะกับคนรักบ่อย และเขาทั้งคู่ต้องการที่จะเลิกจากกัน โดยในวันนั้นตัดสินใจว่าจะเลิก แต่ด้วยแรงแห่งบุญก็ยังทำให้ไม่สามารถที่จะเลิกกันขาด ในอีก2 อาทิตย์ต่อมา นาคีและนาคาก็ได้พบกันโดยบังเอิญ ซึ่งสถานที่ที่เขาสองคนได้พบกันเป็นครั้งแรกนั้น มักจะเกี่ยวข้องกับแม่น้ำลำธารอันกว้างใหญ่ ตามสัญญาณเดิมในอดีตชาติที่พวกเขาได้อยู่ร่วมกันมา วันที่ได้เจอกันนั้น นาคีได้ไปติดต่อเรื่องงาน เขาสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องกันในเรื่องหน้าที่การงาน จนต่อมาอีกหลายเดือนก็ได้สนิทชิดเชื้อและรู้จักกันในระดับหนึ่ง โดยในตอนแรกที่ได้พบกันนั้น เขาทั้งคู่ ทั้งนาคีและนาคา ไม่ได้รู้สึกพิศวาสกันแต่อย่างไร แต่รู้สึกว่าบุคคลคนนี้คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเจอที่ไหนเท่านั้นเอง และที่สำคัญ ทั้งคู่ก็ไม่ใช่บุคคลในสเปคที่จะต้องมารักมาชอบกันในเชิงชู้สาวด้วยซ้ำ แต่ในเวลาต่อมาที่ได้รู้จักพูดคุย นาคาเกิดหลงรักนาคีด้วยคำพูด บุคลิกลักษณะ และจริตของนาง เหมือนกับว่าต้องมนต์ เหมือนเคยรู้สึก ว่าเคยเจอคนคนนี้ เคยอยู่กับคนคนนี้ และรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกอยากอยู่กับใคร หรือว่าพิศวาสใครมากเท่านาคีผู้นี้เลย ในขณะเดียวกัน นาคีก็รู้สึกเช่นเดียวกัน แต่นาคีเป็นผู้ที่ปฏิบัติ ชอบนั่งสมาธิ นางมีจิตญาณที่สามารถสื่อได้มากกว่า นางรู้สึกได้เลยทันทีว่า ยิ่งรู้จักคนคนนี้ และเจอกันบ่อย ก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผูกพัน ยากจะตัดขาด นางจำน้ำเสียงของนาคาผู้นี้ มันช่างเป็นเสียงที่เขาเคยได้ยินมาหลายพันปี หรือว่าหลายภพหลายชาติ ด้วยอำนาจจิตของนาคี รู้สึกว่าบุคคลคนนี้มีความผูกพันกับเธอในระดับจิตวิญญาณ ที่ไม่สามารถจะเอ่ยออกมาเป็นคำพูดได้เลย จึงเกิดหลงรักกัน เนื่องจากนาคีเป็นผู้บำเพ็ญธรรมในคาบฆราวาส เธอไม่สามารถที่จะทำผิดศีลได้ โดยการไปมีความรู้สึก หรือไปรักชอบ ลักลอบเล่นชู้ หรือว่ามีสัมพันธ์กับชายอื่นที่ไม่ใช่คนรักของตนเอง เธอไม่สามารถที่จะทำได้ เธอจึงเก็บความรู้สึกของเธอไว้ หลังจากนั้นอีกไม่นาน นาคีก็ได้ฝันในนิมิตนั้น มีเขายืนอยู่กับนาคาสองคน อยู่ตรงริมแม่น้ำใหญ่ ซึ่งอีกไม่นานเธอก็มองเห็นก้อนหินก้อนใหญ่มหึมา โผล่ขึ้นกลางน้ำ เธอเหลือบไปเห็นก้อนหินก้อนนั้น ดูมีซากปรักหักพังเต็มไปหมด เป็นก้อนหินที่แตกร้าว ทันใดนั่นเอง ก้อนหินก็ได้เคลื่อนตัวมาใกล้เธอ และนาคา ก้อนหินก้อนนั้นกลับกลายเป็นพญานาคองค์ใหญ่ ซึ่งอยู่มาเป็นหมื่นปีเป็นแสนปี อยู่มานานมาก จนเกล็ดแต่ละเกล็ดที่เรียงอยู่บนตัวของพญานาคองค์นี้ คล้ายกับก้อนหินก้อนเล็กๆ ที่มีรอยแตกร้าว ไปตามกาลเวลา พญานาคผู้นี้ได้พูดกับนาคีว่า นี่เป็น ของของเจ้าในหลายภพชาติที่ผ่านมา เราจะคืนให้ และตามคำสัญญาที่ได้สาบานไว้ ว่าเจ้ากับนาคาผู้นี้จะเป็นคู่รักกัน ในอีกชาติภพต่อจากนี้ ข้าจึงขอให้เจ้าได้ดูแลผู้ชายคนนี้ และได้เมตตาเขา จนกว่าจะสิ้นสุดหนทางแห่งกรรม หนทางแห่งบุญ โดยจะเป็นเช่นนี้อีกนานแสนนาน ชั่วกัปชั่วกัลป์ จนกว่าเจ้าจะบำเพ็ญธรรม ได้บรรลุในขั้นสูงขึ้น และรู้จักวิธีการปลดปล่อยทุกข์ ปลดปล่อยกรรม และบุญที่ได้สร้างร่วมกันมา ซึ่งนาคีก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า นี่มันจะเป็นแค่ความฝัน หรือว่าจะเป็นความจริง ในขณะเดียวกัน นาคาผู้นั้นก็หลงรักเธออย่างหัวปักหัวปำ ชื่นชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเธอ ราวกับว่าผู้หญิงคนนี้ยิ่งรู้จัก ยิ่งได้เข้าใจว่านางในฝันที่เขาปรารถนาก็คือเธอนั่นเอง ไม่ว่าเขาทั้งคู่จะรู้สึกต่อกันแค่ไหน ก็ไม่มีใครเริ่มก่อน และต่างเก็บความรู้สึกไว้ภายในใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เวลาได้ผ่านไปนานหลายปี นาคาผู้นั้นจึงได้ตัดสินใจเข้าหานาคี เข้าหาเธอ ในที่สุดเขาทั้งคู่ก็รู้ความในใจ และแอบมีความรัก ความปรารถนาดี และหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน แต่ด้วยความที่นาคีเป็นผู้ที่บำเพ็ญธรรม เธอจึงไม่สามารถที่จะรัก ในเชิงชู้สาวกับนาคาได้ จึงตัดสินใจเป็นเพื่อนกัน ซึ่งมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน รักกันเมตตากันอย่างสุดซึ้ง แต่ไม่สามารถที่จะครอบครอง เป็นคนรักกันได้นั่นเอง ทั้งคู่พอใจที่จะอยู่ในรูปแบบนั้น ต่างคนก็ต่างที่จะไม่ทำอะไรที่ผิด นอกลู่นอกทาง ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดกับความรู้สึก ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ครอบครองกัน แต่เขาทั้งคู่ก็เต็มใจที่จะอยู่กันในลักษณะนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งสำหรับคู่รักนาคาที่ไม่ได้สมหวัง แต่ก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด พร้อมในการสร้างบุญเพื่อทดแทน สิ่งที่ได้ทำสิ่งที่ได้สร้างร่วมกันมานั่นเอง และในปัจจุบันยังมีอีกหลายคู่ที่เป็นคู่รักพญานาคอย่างแท้จริง รักและสมหวังในความรักซึ่งกันและกัน วันนี้สิ่งที่แพรพูดก็นำมาเป็นธรรมทานให้แก่คุณสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันต่อไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระคาถาชินบัญชรนะคะ